ฆาตกรต่อเนื่องที่อายุน้อยที่สุดในโลก อมาดีฟ ซาดา เด็กชายวัย แปด ปี จากหมู่บ้านมูซาฮาริ ในแคว้นมคธ ประเทศอินเดีย กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีอายุน้อยที่สุดในโลก โดยเขาฆ่าเหยื่อไปสามคนภายในระยะเวลาหนึ่งปี สิ่งที่น่าตกใจก็คือ อามาดีฟลงมือฆ่าคนครั้งแรกขณะอายุเพียงเจ็ดปี เหยื่อทั้งหมดเป็นทารกที่มีอายุระหว่างหกเดือนถึงหนึ่งปี ซึ่งหนึ่งในนั้นคือน้องสาวแท้ๆของตัวเอง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กชายวัยแปดปีคนหนึ่งลงมือสังหารเด็กหญิงคูซิวัยหนึ่งขวบ ซึ่งเป็นลูกสาวของเพื่อนบ้าน โดยฉวยจังหวะที่แม่ของเหยื่อกำลังวุ่นอยู่กับการทำงานบ้าน จึงได้แอบเข้าไปอุ้มออกมาขณะที่นอนหลับ แล้วพาไปยังทุ่งนาที่อยู่ไม่ไกล เมื่อไปถึงก็วางตัวเด็กลงกับพื้น แล้วใช้ก้อนอิฐทุบตีเข้าที่ใบหน้าและศีรษะหลายครั้ง จนกระทั่งเสียชีวิต น่าเศร้าที่ตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น จึงไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ จากนั้นก็อำพรางศพโดยการเอาหญ้าและใบไม้มาคลุมไว้ เสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่บ้านของตัวเอง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมาในช่วงเย็นหลังจากที่ครอบครัวออกตามหาอยู่นาน ก็ไปพบว่าลูกสาวกลายเป็นศพอยู่ที่ทุ่งนา โดยมีพยานเห็นอมาดีฟอุ้มเด็กหญิงคนดังกล่าวเดินผ่านบ้านไป ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันไปที่บ้านของอมาดีฟเพื่อกดดันให้นำตัวส่งตำรวจ แต่พอไปถึงบ้านก็พบว่าพ่อแม่ของเขาได้หลบหนีไปก่อนแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงก็ได้สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยอมาดีฟเล่าว่าในตอนแรกก็เล่นกันดีๆ แต่ต่อมาเด็กหญิงเกิดร้องไห้ จึงได้ใช้ก้อนหินทุบหัวจนเสียชีวิต นอกจากนี้ยังได้สารภาพว่าก่อนหน้านี้เคยลงมือในลักษณะคล้ายกันมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกลงมือก่อเหตุเมื่อปีที่แล้วขณะที่เขาอายุเพียงแค่เจ็ดขวบ เหยื่อคือลูกสาววัยหกเดือนของลุง รายที่สองคือน้องสาวแท้ๆวัยแปดเดือน ซึ่งลงมือไปเมื่อสามเดือนก่อน โดยเหยื่อทุกรายจะถูกทุบด้วยก้อนอิฐจนเสียชีวิต โดยการก่อเหตุในสองครั้งแรกพ่อแม่ของอามาดีฟได้ช่วยกันปกปิดเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เหมือนเป็นการส่งเสริมลูกชายโดยอ้อม ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ผิดเพราะไม่ได้รับการลงโทษ เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงลงมือฆ่าทารกทั้งสามราย อมาดีฟก็ไม่ตอบแต่กลับยิ้มพร้อมกับร้องขอขนมบิสกิต จากลักษณะและพฤติกรรมที่แสดงออกมาเหมือนกับเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปมันผิด โดยผู้เชี่ยวชาญและนักจิตวิทยาได้ออกมาให้ความเห็นว่า การที่อมาดีฟมีพฤติกรรมที่ผิดปกติเช่นนี้ อาจเป็นเพราะความผิดปกติทางจิตใจและความไม่สมดุลของสารเคมีในสมอง ทำให้รู้สึกพึงพอใจหลังจากที่ได้ทำให้คนอื่นเจ็บปวด ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเป็นสิ่งที่ผิด ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่อันตรายจำเป็นต้องได้รับการรักษา โดยอาการเหล่านี้สามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ด้วยยา เนื่องจากขณะก่อเหตุอมาดิฟมีอายุเพียงแค่ เจ็ด ปี ยังเป็นผู้เยาว์จึงไม่ต้องรับโทษเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ ซึ่งโทษที่จะได้รับคือการควบคุมตัวไว้ในสถานที่สำหรับเยาวชน ประมาณบ้านเมตตาบ้านเรา จนกระทั่งอายุครบ สิบแปด ปี ในระหว่างนี้เขาก็จะต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตควบคู่ไปด้วย ต่อมาในปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อมาดีฟซึ่งมีอายุครบ สิบแปด ปี ก็ได้รับการปล่อยตัวและเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ โดยใช้ชื่อว่าชามาจิต จบแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ